กาโนรักคุณ สวัสดีครับ วันนี้กระผมบรรจง วงศ์ณรงค์ได้มาพบปะพี่น้องอีกวันหนึ่ง แล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพนั่นก็คือกาแฟกาโน่ ที่มีส่วนผสมของหลินจือรากและดอกหกสายพันธุ์ กาแฟดื่มดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ กาแฟกาโน่หลินจือนั่นเองนะครับ กาแฟเนี่ยมีสรรพคุณก็คือว่าช่วยล้างพิษ ขับพิษถอนพิษ ที่อยู่ในร่างกาย แล้วก็เมื่อเราดื่มเป็นประจำนี่นะครับ จะทำให้ร่างกาย รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่า กระชุ่มกระชวย กระฉับกระเฉง ทั้งวันนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ทำการทำงาน ที่ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน นะครับ ก็ดื่มกาแฟเนี่ยนะเช้าๆขึ้นมาสักหนึ่งแก้วนะครับ จะทำให้ ร่างกายเราดีนะครับ แล้วก็หลับสบายด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องของระบบการขับถ่ายได้ดีมากนะครับ นอกจากกาแฟแล้วนะครับ เราก็ยังนำภาพสวยๆงามๆมาฝาก พี่น้อง ให้ดูได้ชมกันนะครับ เราอยากจะให้พี่น้องไปดูบรรยากาศเดิมๆ บรรยากาศเก่าๆ ตอนสมัยเรายังเป็นเด็กนะครับ แล้วก็ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวในสมัยนู้นนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ โอกาสหน้า กระผมจะหยิบภาพสวยๆ งามๆมาฝาก แล้วก็สิ่งสำคัญก็จะหยิบเรื่องของสุขภาพมาฝากด้วย วันนี้ อย่าลืมกันแล้วกันนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรหลินจือรากและดอกหกสายพันธุ์ กาแฟกาโน่ ที่มีส่วนผสมของหลินจือวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุข อย่าเจ็บอย่าจน บ๊ายบาย สวัสดีครับ